สวัสดีครับนาทีบันเทิงมาแล้วครับเริ่มต้นวันนี้พามากระชุ่มกระชวยหัวใจกับความน่ารักของหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์กันครับถ้าไปส่อง Instagram เขานะครับจะรู้เลยว่าเขาเป็นเจ้าพ่อ TikTok ครับ
ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อ TikTok อีกคนนึงของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเต๋าเศรษฐพงศ์ที่ว่างเมื่อไหร่เจ้าตัวก็จะสรรหาคอนเทนต์ใหม่ๆ อัปโหลดลงโซเชียลให้แฟนๆ ได้ยิ้มตามกันตลอดเลยล่ะค่ะ
ผมก็ลงเยอะเหมือนกันก็เรียกได้นะ เพราะว่าผมก็เล่นประจำเล่นพอๆกับพี่นุ้ยเลย เพราะเขาก็ชื่อเสียงเลื่องลือมา ก็ดูไปเรื่อยๆครับก็ดูว่าแบบคอนเทนต์นี้ทำง่ายๆ ลองทำดูแล้วก็ไปชวนคนอื่นทำอย่างเช่นคอนเทนต์นี้อุ้ยคนดูเยอะเว้ยก็ทำอีกทำอีกก็ไปชวนคนนู้นคนนี้เจอใครก็ชวนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าใครนึกไม่ออกจะเล่นคอนเทนต์ไหนใน TikTok นะครับไปส่อง IG หนุ่มเต๋าได้เลยนะครับต่อกันที่เต๋าภูศิลป์กับฮายชุติมากันบ้างทั้งคู่เป็นนักร้องร่วมค่ายในเครือแกรมมี่โกลด์นะครับแล้ววันนี้ครับเราจะได้เห็นทั้งคู่เล่นละครด้วยกันในผู้ใหญ่สันกำนันศรีครับ
ขอแสดงความดีใจกับแฟนๆ ช่องวัน 31 ทุกท่าน ที่จะได้ชมการโคจรมาเล่นละครด้วยกันครั้งแรกของเต๋าภูศิลป์ฮายชุติมา งานนี้ทำเอาทั้งตื่นเต้นและดีใจเลยค่ะ
ดีใจค่ะ แล้วก็คิดว่าพี่เต๋าเนี่ยต้องส่งได้ดีแน่ๆเลย เพราะว่าพี่เต๋าเนี่ยช่ำชองนะคะ ในเรื่องของ
โอ้ช่ำชอง
การแสดงค่ะ
ก็ดีใจที่ได้เล่นคู่กับน้องไฮเพราะก็เป็นรุ่นน้องในค่ายนะครับในแกรมมี่โกลด์นะครับแต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ได้มาเล่นแสดงคู่กันนะครับแล้วก็เหมือนรู้สึกไม่ได้เล่นกับคนที่ห่างไกลกันมาก
อุ้ย ใช่ค่ะ อืม
รอติดตามคู่นี้เต๋าภูศิลป์กับไฮชุติมาได้เลยครับในละครเรื่องผู้ใหญ่สันกำนันศรีครับปิดท้ายกันที่หนุ่มตรีพรพัฒน์ครับคุณผู้ชมรู้ไหมว่าการที่เขาได้เล่นละครเรื่องเลดี้บานฉ่ำเนี่ยนอกจากได้พัฒนาฝีมือการแสดงแล้วเขาได้เพิ่มความสามารถด้านนี้ด้วยครับ
เป็นละครที่หนุ่มตรีถึงกับเอ่ยปากว่าเหนื่อยสุดๆ เพราะมีฉากบู๊เยอะมาก จะกลางทะเลหรือบนบก หนุ่มตรีก็โชว์แอคชั่นมันทุกที่ งานนี้แม้จะเหนื่อยแต่ก็สนุกถูกใจค่ะ
ท็อปนี่ยิ่งกว่าซูเปอร์แมนนะผมว่า อันนี้คือบูที่หนักที่สุดในชีวิตโดนต่อยตุ๊บล่าลงไปจมดินหายใจปุ๊บดินเข้าจมูกเข้าไปหมดเลย ขึ้นมาก็จมูกสั่งมาดำปีไปเสร็จขับมอเตอร์ไซค์กระโดดเตะต่อเจอแดดวิ่ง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 กระโดดเตะถ้าเขาเห็นว่าเราทำได้หรือว่าทุกคนชอบ เห็นว่าเราทำได้ทำได้สวยทำได้ดีเราก็จะพยายามฝึกฝนมันต่อไปครับ
และคืนนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับเลดี้บันฉ่ำตอนอวสาน 20:15 น.คืนนี้นะครับหมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้วครับสวัสดีครับ
เรื่องแซ่บๆยังมีเยอะนะครับผม ถ้าอยากรู้ต้องไปดูที่ YouTube วันบันเทิงครับผม อย่าลืมไปกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ